เรื่อง อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ แปลว่าบทฐานแห่งความสำเร็จ หมายถึงสิ่งซึ่งมีคุณธรรม เครื่องให้รู้ถึงความสำเร็จตามที่ตนประสงค์ ผู้หวังความสำเร็จในสิ่งใด ต้องทำตนให้สมบูรณ์ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า อิทธิบาท ซึ่งจำแนกไว้เป็นสี่คือ หนึ่ง ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น สอง วิริยะ ความภาคเพียรในสิ่งนั้น สาม จิตตะ ความเอาใจใส่ฝึกใฝ่ในสิ่งนั้น สี่ วิมังสา ความหมั่นสอดส่องในเหตุผลของสิ่งนั้น ทำสี่อย่างนี้ย่อมเนื่องกัน แต่ละอย่างแต่ละอย่าง มีหน้าที่เฉพาะของตน ฉันทะ คือความพอใจ ในฐานะเป็นสิ่งที่ตนถือว่า ดีที่สุด ที่มนุษย์เราควรจะได้ ข้อนี้เป็นกำลังใจอันแรก ที่ทำให้เกิดคุณธรรมข้อต่อไปทุกข้อ สอง วิริยะ คือความภาคเพียร หมายถึงการกระทำที่ติดต่อ ไม่ขาดตอนเป็นระยะยาว จนประสบความสำเร็จ คำนี้มีความหมายของความกล้าเจืออยู่ด้วยส่วนหนึ่ง สาม จิตตะ หมายถึงความไม่ทอดทิ้งสิ่งนั้นไปจากความรู้สึกของตัว ทำสิ่งซึ่งเป็นวัตถุประสงค์นั้นให้เด่นชัดอยู่ในใจเสมอ คำนี้รวมความหมายของคำว่าสมาธิอยู่ด้วยอย่างเต็มที่ สี่ วิมังสา หมายถึงความสอดส่องในเหตุและผล แห่งความสำเร็จ เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆให้ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป คำนี้รวมความหมายของคำว่าปัญญาไว้เต็มที่ การเจริญอิทธิบาทสี่ให้อายุยืน อิทธิบาทสี่ อันผู้ใดผู้หนึ่งเจริญแล้ว ทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นที่ตั้ง ให้ตั้งมั่นแล้ว อบรมแล้ว ปรารถนาดีแล้ว ผู้นั้นเมื่อจำนงอยู่ พึงดำรงอยู่ตลอดกัป หรือว่าเกินกว่ากัป เมื่อมารมาขอทูลให้พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน ด้วยว่าพระพุทธศาสนาตั้งมั่นดีแล้ว และพุทธสาวกมีความฉลาดในธรรมแล้ว พระองค์ได้ทรงกล่าวแสดงข้อความข้างต้น คืออิทธิบาทสี่ อันผู้ใดผู้หนึ่งเจริญแล้ว หรือเกินกว่ากัป เช่นนี้เป็นนิมิตหลายครั้งต่อหน้าพระอานนท์ แต่พระอานนท์ไม่ได้รู้เท่าทัน จึงไม่ได้วิงวอนขอพระตถาคต พระตถาคตจึงทรงปรงอายุสังขาร ในมหาประผลสูตร ว่าด้วยอานิสงส์ของการเจริญอิทธิบาทสี่แสดงไว้ว่า ผู้เจริญอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ย่อมมีผลมาก ใช้ได้ทั้งในทางสมถะและวิปัสสนา ผลคือการได้ฤทธิ์ และการบรรลุธรรม คือมรรคผลนิพพานด้วย มีใจความว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยฉันทะสมาธิ และประธานสังขาร ดังนี้ว่า ฉันทะของเรา จักไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ต้องประคองเกินไป ไม่หดหู่ในภายใน ไม่ฟุ้งซ่านไปภายนอก และเธอมีความสำคัญในเบื้องหลัง เบื้องหน้าอยู่ว่า เบื้องหน้าฉันใด เบื้องหลังก็ฉันนั้น เบื้องหลังฉันใด เบื้องหน้าก็ฉันนั้น เบื้องล่างฉันใด เบื้องบนก็ฉันนั้น เบื้องบนฉันใด เบื้องล่างก็ฉันนั้น กลางวันฉันใด กลางคืนก็ฉันนั้น กลางคืนฉันใด กลางวันก็ฉันนั้น เธอมีใจเปิดเผย ไม่มีอะไรหุ้มห่อ อบรมจิตให้สว่างอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อิทธิบาทสี่ อันภิกษุเจริญแล้วอย่างนี้ กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก คำที่เรามักสงสัยก็คือ นอกจากเจริญอิทธิบาทสี่ ซึ่งประกอบด้วยฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสาแล้ว ทำไมต้องมีคำว่าประธานสังขาร ในฉันทสูตรว่าด้วยอิทธิบาท กับประธานสังขาร แสดงไว้ว่า ถ้าภิกษุอาศัยฉันทะแล้วได้สมาธิ ได้เอกคตาจิต นี่เรียกว่า ฉันทะสมาธิ เธอยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ตั้งจิตไว้ เพื่อไม่ให้บาปอกุศลที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น และบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น เพื่อความตั้งอยู่ เพื่อความไม่เลือนหาย เพื่อความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อความไพบูลย์ เพื่อความเจริญบริบูรณ์ แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เหล่านี้เรียกว่าประธานสังขาร ฉันทะนี้ด้วย ฉันทะสมาธินี้ด้วย และประธานสังขารเหล่านี้ด้วย ดังนี้เรียกว่า อิทธิบาทประกอบด้วยฉันทะสมาธิ และประธานสังขาร เนื่องจากอิทธิบาทสี่มีองค์ประกอบสี่ คือฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา ก็สามารถเจริญได้โดยใช้ตัวใดตัวหนึ่ง เช่น ใช้วิริยะเป็นตัวนำ ก็จะเปลี่ยนเป็น ถ้าภิกษุอาศัยวิริยะแล้ว ได้สมาธิ ได้เอกคตาจิต นี่เรียกว่าวิริยะสมาธิ ผู้ที่ต้องการเจริญอิทธิบาทสี่ จึงต้องตั้งอิทธิบาทใดอิทธิบาทหนึ่งเป็นใหญ่ แล้วเจริญสมาธิ ประกอบด้วยความเพียรชอบ เพื่อทำให้ถึงซึ่งความสำเร็จ ในสมาธิกุศลนั้น เมื่อเจริญสมาธิอย่างมั่นคงย่อมเป็นบาท ทำให้อภิญญาคือฤทธิ์ต่างๆและย่อมสามารถทำฌานให้เป็นบาทของวิปัสสนา คือทำความสงบตั้งมั่น แล้วเจริญวิปัสสนา อิทธิบาทสี่นั้น อรรถกถาท่านอธิบายให้เห็นความแตกต่างกัน เปรียบเหมือนลูกอำมาตย์สี่คน ปรารถนาตำแหน่งเข้าไปอาศัยพระราชา คนที่หนึ่ง อาศัยฉันทะ คือเกิดความพอใจในการรับใช้ รู้พระราชอัธยาศัย และพอพระราชหฤทัยของพระราชา จึงรับใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน ทำให้พระราชาโปรดปราน จึงได้รับตำแหน่ง ผู้ที่เป็นโลกุตตรธรรมเกิดได้ด้วย ฉันทะธุระ ความพอใจข้อฉันนั้น คนที่สองอาศัยวิริยะ คือคนที่ไม่สามารถรับใช้ทุกๆวันได้ จึงคิดว่า เมื่อเกิดความจำเป็นขึ้น เราจะรับใช้ให้สุดความสามารถ เมื่อชายแดนกำเริบ ลูกพญาส่งไป แล้วก็ปราบข้าศึกจนสุดความสามารถ จึงได้รับตำแหน่ง ผู้ที่ให้โลกุตตรธรรมเกิดด้วยวิริยะธุระ หรือความเพียรก็ฉันนั้น คนที่สามอาศัยจิตตะ คือการรับใช้ทุกวันก็ดี การเอาอกเอาหอกรับลูกศรก็ดีเป็นภาระโดยแท้ เราจะรับใช้ด้วยกำลังมน แล้วตั้งหน้าตั้งตาฝึกหัดความรู้เกี่ยวกับเพลงอาวุธ ทำให้พระราชาโปรดปรานด้วยการจัดแจงมนหรือความรู้ จนได้รับตำแหน่ง เพิ่งทราบผู้ที่ให้โลกุตตรธรรมเกิดได้ด้วยจิตตธุระ หรือการเอาใจใส่ก็ฉันนั้น คนที่สี่ อาศัยวิมังสา คือการรับใช้เป็นต้น จะมีประโยชน์อะไร ธรรมดาพวกพระราชาย่อมประทานตำแหน่งแก่ผู้สมบูรณ์ด้วยชาติ หรือลูกผู้ดี เมื่อประทานเช่นนั้นก็จะประทานแก่เรา อาศัยความถึงพร้อมด้วยชาติเท่านั้น ก็ได้รับฐานันดร ดังนั้นผู้ที่อาศัยความพิจารณาไตร่ตรอง หาเหตุผลล้วนๆทำให้เกิดโลกุตตรธรรม เรียกว่า วิมังสาธุระ หรือปัญญา ผู้ที่อยากมีอายุยืนอยู่ได้ตลอดอายุขัยของกัปของเรา ก็ควรพิจารณาคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ให้ลึกซึ้ง แล้วประกอบความเพียรเจริญสมาธิวิปัสสนาด้วยอิทธิบาทสี่เป็นตัวนำ ความปรารถนาของผู้มีศีลสมาธิปัญญา บริสุทธิ์ดีแล้วย่อมสำเร็จ พระมหากัสสปะเถระ ยอดธุดงค์ของแท้ ในวันที่ธุดงค์กลางเมืองกลายเป็นเรื่องทำให้หวนนึกถึงพระมหากัสสปะเถระ ผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นเอตทัคคะ หรือเป็นยอดของพระภิกษุในเรื่องธุดงควัตร พระมหากัสสปะเถระ อัครสาวกรูปที่สามของพระพุทธเจ้าในพุทธกาลนี้เป็นเอตทัคคะด้านธุดงควัตร เพราะท่านถือวัตรปฏิบัติสิบสามประการ ซึ่งเป็นปฏิบัติที่เข้มงวดเป็นพิเศษ เพื่อความขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง อย่างเคร่งครัด ธุดงควัตรมีสิบสามข้อคือ หนึ่ง ถือผ้าบังสกุล ใช้แต่ผ้าเก่าที่คนเขาทิ้งเป็นวัด สอง ใช้ผ้าสามผืน คือไตรจีวรเป็นวัด สาม บิณฑบาต บริโภคอาหารเฉพาะที่ได้มาจากการรับบิณฑบาตเท่านั้นเป็นวัด สี่ บิณฑบาตตามลำดับเป็นวัด ห้า ฉันในอาสนะเดียวเป็นวัด นั่งฉันเพียงครั้งเดียว บริโภคอาหารเพียงวันละครั้งเดียว หก ฉันในบาตร นำอาหารทุกชนิดมารวมกันในบาตรเป็นวัด เจ็ด ห้ามภัตที่ถวายภายหลังเป็นวัด คือรับบาตรมาแล้วไม่รับอะไรอีกแล้ว แม้หลังจากนั้นจะมีผู้ถวายอะไรอีก ก็จะไม่รับแล้วแม้จะถูกใจก็ตาม แปด อยู่ป่าเป็นวัด เก้า อยู่โคนไม้เป็นวัด สิบ อยู่กลางแจ้ง ไม่เข้าสู่ที่มุงบังใดๆเป็นวัด สิบเอ็ด อยู่ในป่าช้าเป็นวัด สิบสอง ถือการอยู่ในอาสนะที่เขาจัดให้ไว้เป็นวัด ใครขอให้สละที่พักนั้น ก็พร้อมสละให้ทันที สิบสาม ถือการนั่งเป็นวัด จะอยู่ในสามอริยบถ คือยืนเดินนั่ง ไม่เอนตัวลงให้หลังสัมผัสพื้นเลย พระมหากัสสปะ จะเกิด และได้อุปสมบท จนได้เป็นเอตทัคคะในด้านธุดงควัตรในพุทธกาลนี้ เพราะท่านมีเจตจำนงด้วยความปรารถนาอันแน่วแน่ว่า ขอให้ได้เป็นเอตทัคคะ ในด้านธุดงควัตรของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ครั้งนั้นท่านเกิดเป็นมหาเศรษฐี ชื่อว่าเวเทหะ ในยุคพระพุทธเจ้า ซึ่งมีพระนามว่า พระปัทมุตตระ มีทรัพย์สมบัติแปดสิบโกฏ ในวันที่พระพุทธเจ้า สถาปนาสาวกองค์ที่สาม นามว่า มหานิสภเถระ ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นยอดของภิกษุผู้สอนธุดงค์นั้น ท่านได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระปัทมุตตระอยู่ด้วย เมื่อได้ยินเรื่องราวดังกล่าวก็เกิดความเลื่อมใสเกิดขึ้นจึงได้ขออาราธนาพระภิกษุที่มีอยู่ทั้งหมด ให้มาฉันภัตตาหารที่จะถวายในวันรุ่งขึ้น พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุมีมากถึงหกล้านแปดแสนองค์ แต่เวเทหเศรษฐีก็ยืนยัน พระศาสดาจึงรับนิมนต์ วันรุ่งขึ้น เวเทหเศรษฐีได้ถวายทานสมอยาก เพราะไม่มีภิกษุใดเหลืออยู่ในอารามเลย เว้นแต่มหานิสภเถระ ที่ยังออกจากบิณฑบาตอยู่ เมื่อเวเทหเศรษฐีนิมนต์ให้เข้ามาฉันที่บ้าน ท่านก็ปฏิเสธว่าไม่ควร เวเทหเศรษฐีจึงข้องใจนักว่า พระภิกษุรูปนี้มีคุณวิเศษอย่างไรหนอ จึงได้ทูลถามพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงตรัสอธิบายว่า ดูก่อนอุบาสก เรานั่งคอยภัตตาหารอยู่ในเรือน แต่มหานิสภเถระนั้น ไม่นั่งคอยภิกษาในเรือนอย่างนี้ เราอยู่ในเมือง พระมหานิสภเถระนั้นอยู่ในป่าเท่านั้น เราอยู่ในที่มุงบัง พระมหานิสภเถระนั้นอยู่กลางแจ้งเท่านั้น ดังนั้น พระมหานิสภเถระนั้นมีคุณอย่างนี้ เมื่อเวเทหเศรษฐีได้ฟังเช่นนั้น ยิ่งเกิดศรัทธาประสาทะ และปักใจแน่วแน่ว่า อยากจะเป็นเอตทัคคะในด้านธุดงค์ของพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งในการข้างหน้า ท่านจึงทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นว่า หากทำมหาทานเจ็ดวันจะสมปรารถนาหรือไม่ พระพุทธองค์จึงทรงพิจารณาแล้วทรงมีพุทธพยากรณ์ว่า ท่านจะสมปรารถนาอีกแสนกัปนับจากนี้ท่านจะเป็นพระสาวกที่สามของพระโคดมพุทธเจ้านั้น ชื่อว่ามหากัสสปะเถระ